คนนี้ปลอบตลอดเลย คือเรารักค่ะ เราอยู่กับเขามันเหมือนเป็นตัวแทน ของทุกความสุขความทุกข์ความเศร้าเราคุยกับน้องอ่ะ มันได้กลิ่นแล้วมันอยากนอนเนาะ มันก็เป็นความผูกพัน แต่ว่าตอนหายเราก็รู้สึกเสียใจ
อืม
เราก็ปลอบใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ต้องโทษตัวเองก่อนด้วย เข้าใจค่ะ แต่ว่าในบางอย่างมันก็มีปัญหาที่เราเสียดายที่เราน่าจะได้รับการปลุก จากทางสายการบิน เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มองว่า ไม่เชื่อที่เขาไม่ปลุก บางคนก็บอกเคยเจอเหมือนกันที่ไม่ปลุก ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงคือเขาไม่ปลุกเราจริงๆ ตอนนี้ก็ให้ทางทีมงานติดต่อไป แต่ทางเขาก็ติดต่อกลับมานะคะ เขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามให้อยู่ ตอนนี้ยังไม่เจอน้อง แต่ก็คาดหวังว่าจะได้เจอ เพราะบางคนก็บอกว่าบางคนรอประมาณเกือบเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือน
ถึงจะเจอของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ผ่านมา2อาทิตย์กว่าๆ ก็คิดว่าอีก2อาทิตย์อาจจะเจอน้องก็ได้ ปลอบใจตัวเองไปแล้วเรียบร้อยก็เดินหน้าต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเศร้านาน เดี๋ยวพลังงานหาย
พอเราโพสต์ไปมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแบบสองด้านอะไรเงี้ยในด้านที่แบบว่าตำหนิเรามันมีผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้างไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ มีผลไหม แต่ว่าก็ทำให้เราได้ฉุกคิดในหลายเรื่อง ถ้าคอมเมนต์ไหนเป็นการติเตือนเพื่อให้เราปรับปรุงแล้วเรานึกคิดตามเขา เราก็รู้สึกเอาไปปรับใช้ได้ อันนี้แต่ก็เอามาใช้
ยอมรับ
มายอมรับ แต่ว่าอันไหนที่เหมือน <laughs> เม้นเพื่อสนุกสนาน อันนี้เราก็มองผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าคนไม่เข้าใจอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ
อย่างบางที่แรงๆบอกว่าโลกหมุนโลกหมุนรอบกระแตอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ใจมันมีในคอมเมนต์เชิงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากอธิบายเขายังไงบ้าง
ใช่ อธิบายยากจังเลย หนูว่าแค่คนที่เขารักเราเข้าใจเราพอแล้วค่ะใช่
อ่า
ไม่มีเลยใช่
ไม่เคย
ครั้งแรกค่ะ
นะ
ถามต่อจะมีโอกาสครั้งต่อไปไหมคะ
ยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางเดี๋ยวก่อน <laughs> ใช่ ค่ะ
แต่จริงๆเรายังติดใจอะไรกับ สายการบินเขาอยู่ไหมหรือว่ายังไงหรือตอนนี้เคลียร์ใจแล้วปล่อยลอยได้แล้วอะไร
ไม่ติดใจแล้วค่ะ แต่ว่าเดินหน้าต่อ ใช่ ทุกคนก็มีปัญหาชีวิต ทุกคนก็มีอุปสรรค แต่ว่าจะแก้ไขมันยังไง และเดินหน้าต่อยังไง อันนี้สำคัญกว่าค่ะ ใช
อ่ย่างที่บอกว่ายังรอคอยน้องอยู่ที่แอบถามเลยฝันถึงน้องเขาไหมน้องเขาเข้าฝันไหม
<laughs>
ควานหาทุกคืน
ทุกคืนครับ
มันเคยควานไง พอ
ละเมอหาทุกคืน
ควานอ้าวไม่อยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เหงาเนี่ย เดี๋ยวก็น้ำตาจะไหล คิดถึงค่ะ คิดถึง
ขอเห็นภาพแทน
ก็ดมกลิ่นแถวนี้ไปก่อน ก็พอฮิวใจได้
ตอนนี้มี
<laughs> ยังค่ะ ยัง รอน้องอยู่ รอน้องก่อน ใช่ <laughs>
กำลังใจยังไงบ้างวันนั้น
ปลอบใจเหรอครับจริงๆก็ คอยช่วยเหลือดีกว่าครับคอยช่วยตามคอยช่วยอะไรแต่เพียงเวลาที่เขาเสียใจหรือนอนคิดถึงน้องตุ๊กตาเราก็จะโอเคเอาเสื้อเราไปก่อนนะช่วงนี้เนี่ย
เอาเสื้อให้ดม
เรานอนกอดกันไปก่อนนะ
เป็นคนเหมือนติดกลิ่นน่ะ
<laughs> ติดกลิ่น
ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าติดหมอนเน่าตุ๊กตาเน่านะ <laughs> มีกลิ่นคนข้างๆช่วยอยู่ค่ะ
อะยังไงอัปเดตหน่อยสิคุณ